สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสเมนต้านำวิธีการเก็บกล้วยให้สดและใหม่และเก็บได้นานมาฝากทุกๆท่านค่ะ หลังจากที่ดิฉันซื้อกล้วยมาดิฉันแกะถุงเพื่อเอากล้วยออกมาก่อนค่ะ หลังจากนั้นดิฉันหักกล้วยแต่ละลูกออกจากควั่น และดิฉันเตรียมพลาสติกแรป หลังจากนั้นดิฉันนำพลาสติกแรปมาพันตรงควั่นกล้วยแต่ละลูกตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ ดิฉันใช้สติกเกอร์ติดพลาสติกแรปเพื่อเก็บความเรียบร้อยอีกทีค่ะ กล้วยลูกแรกพันพลาสติกแรปเรียบร้อยแล้ว และดิฉันจะนำกล้วยมาพันพลาสติกแรปแต่ละลูกให้ครบจนกระทั่งหมดค่ะ นี่คือกล้วยลูกสุดท้ายที่ต้องพันพลาสติกแรป พลาสติกแรปจะช่วยให้กล้วยของคุณยังดูสดและใหม่และอยู่ได้นานค่ะ วิธีการเก็บกล้วยให้สดและใหม่และอยู่ได้นานสำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ